สวัสดีครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ นักชกคิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship ศรีสะเกษ
มีคนเจองานหิน ซุปเปอร์บอนเจิมน้องๆทำนายผลคู่รถถังและสแตม
ในมุมมองผมนะครับมีคู่ของรถถังกับ
ก่อนรับชมคลิปนี้อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินอดีตแชมป์โลกวัน kickboxing รุ่นเฟเธอร์เวทได้ออกมาทำนายผลรุ่นน้องทั้งสองอย่างรถถังจิตเมืองนนท์และสแตมแฟร์เทคที่จะบินลัดฟ้าไปทำศึก ONE Fight Night สิบที่อเมริกาโดยกล่าวถึงรถถังเอาไว้ว่าในมุมมองผมคู่ของรถถังและ Edgar ผมมองว่าถ้ารถถังไม่ประมาทมีการซ้อมและเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีก็จะสามารถชนะได้ในไฟนี้อย่างแน่นอนแต่ก็อยากให้ระวังคู่ชกคนนี้เอาไว้ให้ดีเรื่องของหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนโดนกันจะจะปั้งเดียวก็หลับกันได้ก็เอาใจเชียร์รถถังเหมือนเดิมครับสนุกแน่นอนในไฟนี้ และในส่วนของคู่สแตมแฟร์เทคเป็นการชก เอ็ม เอ็ม เอ ครั้งแรกในอเมริกาส่วนตัวมองว่าเป็นงานยากของสแตมพอสมควรเนื่องจากตัวสแตมเองยังใหม่ในเรื่องของ เอ็ม เอ็ม เอ แถมคู่ต่อสู้ยังมีจุดเด่นในเรื่องของการปล้ำแต่ตัวสแตมเองก็พัฒนาขึ้นทุกๆวันและมีการพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วตัวผมเองจะคอยเอาใจเชียร์น้องและอยากฝากถึงแฟนๆร่วมกันให้กำลังใจน้องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ซุปเปอร์บอนก็อยากฝากถึงแฟนมวยทุกคนให้ติดตามผลงานของนักชกและส่งกำลังใจให้พวกเรากันต่อไปนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ของทั้งคู่พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยกสองสี่ครบจบทุกความมันพักยกสองสี่ครับ